แล้ว
อ่ะเดี๋ยวกูดูหน้า
อ่ามาดูนะ เห็นแล้วเดี๋ยวกันดิเดี๋ยวกัน
อ่าไม่เห็นหน้าเขาเลย
เอามาเอาให้เห็นน้ำมาโผล่ในจอเล็กๆหน่อยเออ
อ่าเดี๋ยวมาคุยคุยกับ อย่าอย่าเอามือถือใกล้หน้าตัวเองมากหน้าใหญ่มาก
ผมรู้สึกว่า รู้สึกว่าอาปองเนี่ยไม่ยอมใส่หน้ากาก
ใช่ผมเป็นคนไม่กลัวตาย
ไม่เป็นไรหรอก สม
ไม่ใส่หน้ากาก
สมศักดิ์ใส่แล้วก็ไม่เป็นไรแล้ว
อ๋อเหรอมาไอ้ปองมันบอกว่ามันมันบอกว่ามันไปที่ร้องเพลงอ่ะยิ่งกว่านี้อีก นี่นะมาดูนะของไหว้มานะ มีมีไก่มีมีกล้วยมีกระดาษเงินกระดาษทองแล้วก็นี่ กล่องเหลืองๆนี่ไอ้กล่องนี้ไอ้ไอ้ปองซื้อเป็ดนะแต่ไม่ให้กรุงเห็นแล้วซาลาเปา
เพราะแมงวันมันมันตอมอยู่แล้วเนี่ยมองแมงวันขนาดมันได้กลิ่นแล้วมันมาตอมกล่องแล้วเนี่ย
บ้าจ่าง แตงโม แล้วก็ดอกไม้
เอาไปห้าลูก
ดอกไม้แจ๋ว นี่นะ
ซาลาเปาเอาไปห้าลูกมึงอ่ะ
เงินสเปากล่องนึง
เอามาเอามาพูดกับกุงนะ ไอ้ปอมมันจะถ่ายวิดีโอเสียงมาออกแล้วอ้าวอากุง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะขอจุดธูปให้มาอันหนึ่งก่อน
นี่อากุ้งเราเหรอ
เนี่ยป้าไงผมเรียกอากุงนะ เดี๋ยวนี่ผมจุดธูปผมจุดธูปให้มาก่อนนะนี่นี่
แม่หมาที่ศาล
นี่ของอากูอา อาไฟอาไพศาลน่ะ
เออรู้แล้วรู้แล้ว
อ่าตอนนี้เสมือนมาถือธูปนะมาพูดดูปองถ่ายดิ
อ้าวอามาคุย
อ่ามา
เราฟอจูฝนหนึ่ง
อ่า
นี่อันโตที่สุนไปนะ
อืม
แปลแปลดิ
เอายุกี สินที่เพ่นอ่อน
อ่า
ฟัดเฉยฟัดเฉย
อ่าทุกคนโชคดี
ไทย ไทยทุกทุก จะจะไล่จะฟัดเฉยลอย
อืม
ศูนย์แน่ก็ฮาวฮาวนะ
อืม
แน่ก็ ก็โจโจก่อนเอานะ
อ่า
มีฝนที่หมอฮะ
อืมสอนที่เหรอ
นี่เขาเรียกว่า
เออฝนที่นะ
อวยพรออนไลน์
เอายุที่ศูนย์
เอออวยพรออนไลน์ อวยพรออนไลน์
เป็นอ่อนๆนะ แล้วก็อันโตตุงเสียมันมันเสร็จ
เขาเรียกไหว้เจ้าออนไลน์รู้ยังพลอย
ตะฮัมอา
อายุง
อาวิเซตอาวิอายง
แตกเหรอ
อ่าฮามายุง
อืมไหนดูดิ
อาวิ
นี่อ่า
ทำไมมันขูดอย่างนี้ล่ะลูก
มาเซตด้วยกันนะ
อ่าอ่า
แล้วก็อาจินด้วยเลยเซตอาจินเนาะ
หน้าจอมันแตกอ่ะแผลเนี่ยทำยังไง
อืม
หน้าจอแตก
อืมชื่ออามิลาฮะเป่ายุเป่ายุ
ทำหล่นแต่เมื่อไหร่
อ่าเป้าฟัวมานะให้เค้นคงเค้นคงอ่ะ
เป่ายุไง 你在哈点点บ้างไง เราเวไว้ไว้ พูดหำเจ็ด นี่กินไอ้ถอนคำพูดนะ
<laughs> ได้อาหมวยอาอาหมวยว่าถอนคำพูดให้ลือ
ในขังแต่เจียวแต่นา ที่หมองไอ้ก็เฮาเจียวยี่ ไปนี่นะที่หมอง
อ่าโอเคโอเคว่าจะถอนให้ลือนะ
อืม
อ่า
อืม
อ่า
นี่ภูมิเห็นแล้วไหมเนี่ยนี่
แม่ศรีสุขได้คุย
ทูบขอมานะปักแล้ว
ได้คุยกับสะ พ่อของสมปองนะฮะ พูดผ่าน เขาอ่า video conference นะฮะเพราะแม่ศรีสุขไม่ได้มา
แม่นะ
อ่า ก็
มาอยู่ใกล้ชิดอาม่ามึงไม่รักษาเลย ไม่รักษาตัวเองเลย
ไอ้ป๊อ